ในช่วงเทศกาลทุเรียนแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของคนรักทุเรียนเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะไม่ว่าเราจะมองไปทางไหนนะคะ ก็จะเจอแต่ทุเรียน ทุเรียนแล้วก็ทุเรียนค่ะ เรียกได้ว่ามีให้เลือกแบบจุใจเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะรับประทานทุเรียนแบบถูกปากถูกคอแล้วแล้วก็อีฟขอแนะนำเลยค่ะ ทุเรียนหมอนทองปราจีนบุรีค่ะ เพราะทุเรียนที่นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของความอร่อยแบบสุดๆไปเลยค่ะ ทุเรียนปราจีนบุรีเป็นทุเรียนหลายสายพันธุ์ที่มาจากจังหวัดนนทบุรี เกษตรกรนำมาปลูกไว้เมื่อประมาณ หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมาค่ะ และได้ขยายสายพันธุ์ไปปลูกในเขตพื้นที่อำเภอเมืองปราจีนบุรี อำเภอกบินบุรี อำเภอประจันตคาม อำเภอศรีมหาโพธิ์ และอำเภอนาดีของจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ก็ด้วยเพราะเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ของสภาพดินที่ชั้นบนสุดจะเป็นดินร่วนปนทราย ชั้นล่างเป็นหินผุและศิลาแลง ทำให้การกระจายตัวของธาตุอาหารเป็นไปอย่างสะดวก ประกอบกับปริมาณน้ำฝน ความชื้น และลักษณะภูมิอากาศที่เป็นใจ ส่งผลให้การปลูกทุเรียนปราจีนบุรี มีเอกลักษณ์เฉพาะตน โดยเฉพาะทุเรียนหมอนทองปราจีนบุรีที่ขึ้นชื่อของจังหวัด และขึ้นชื่อเป็นสินค้า จี ไอ ก็คือสินค้าที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนหมอนทองปราจีนบุรีนะคะ ซึ่งเป็นสวนของอาจารย์ชุมพจน์ค่ะ อาจารย์คะถามอาจารย์หน่อยค่ะว่าสวนทุเรียนที่นี่ปลูกมากี่ปีแล้วคะอาจารย์
หกสิบปีครับก็เริ่มปลูกกันมาเป็นทุเรียนพื้นเมืองไม่ใช่หมอนทอง
ค่ะ
นะหมอนทองเนี่ยเป็นทุเรียนที่เราสามารถไปแปรรูปเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมได้เวลาผลิตออกมาถ้าคนไม่บริโภคเราสามารถจะแปรรูปเป็นอาหารในรูปอื่นอย่างเช่นเป็นขนมเป็นไอติมพวกนี้นะฮะเป็นทุเรียนทอด
ค่ะ
ทุเรียนกวน
ถามถึงทุเรียนหมอนทองที่เนี่ยค่ะ ปราจีนบุรีแห่งนี้จุดเด่นคืออะไรคะ
จุดเด่นก็คือเนื้อรสชาตินะเราบอกเลยว่ารสชาติจะกลมกล่อมและก็ละเอียดไม่มีเสี้ยน
สำหรับขั้นตอนการปลูกบ้างดีกว่า ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยเป็นไงบ้างคะอาจารย์
ถ้าจุดเริ่มต้นการปลูกนี้คือเราต้องดูความเหมาะสมคือพื้นที่ดินนะไม่ใช่ต้องเป็นที่ลุ่ม
ค่ะ
แล้วก็ไม่ที่ดอนเกินไปไอ้ที่ดอนนะปลูกได้แต่ปัญหาคือเรื่องน้ำในช่วงฤดูแล้งเนี่ยเราต้องให้น้ำมาก
ค่ะ
นะการปลูกนี่ก็ใช้เวลาเขาบอกละห้าปีก็จะเริ่มตกลูกหมอนทองครับ
สำหรับขั้นตอนการดูแลเป็นไงบ้างคะ
ขั้นตอนการดูแลการการดูแลที่นี่ก็หนึ่งระบบน้ำ
อ่า
สองการดูแลการตัดหญ้าการให้ปุ๋ยการตกแต่งหลังจากเอาดอกก็ใช้เวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะหนึ่งร้อยแปดสิบ
ค่ะ ค่ะ
หมอนก็จะเก็บเกี่ยวได้แก่ได้ ทีนี้การดูถ้าเราไม่นับวันเราก็จะดูทุเรียนก็อันดับแรกก็จับลูกทุเรียนมานะฮะมองลูกทุเรียนที่ต้นหนึ่งขั้วตรงนี้จะโปนรอยปิงนี่จะโปน
ค่ะ
โปนตรงนี้โปนเราเราแยกรอยปิงตรงนี้นะโปน
อา
แล้วขั้วจะสากนะ
อืม
แล้วผิวมันเราจะเห็นว่าหนึ่งนวลมันจะค้ำและค้ำสีค้ำแล้วเวลาดีดดูเนี่ย
ค่ะ
มันจะเสียโปกนี่คือแก่นี่คือเคาะทีลูกบนบนต้นนะบนต้นที่ถ้าจำนวนมากเราไปเคาะไม่ไหวเราจะใช้วิธีการคือนับวัน
ค่ะ อ
นับวัน
ืม
นับวันว่ามันมันโรยดอกตั้งแต่เมื่อไหร่จำไว้แล้วถึงเวลานั้นเราตัดเราก็จะไม่พลาด
โอ้โฮเห็นอาจารย์พูดขนาดนี้แล้วเนี่ยชักอยากจะลองชิมแล้วค่ะ
ครับอันนี้คือทุเรียนปลาจีนเวลาผ่าปุ๊บเรายกมาปุ๊บมันจะหลุดเลย
ค่ะ
มันแห้งเนื้อเราเห็นว่าสีเหลืองเข้มนะหมอนแล้วเนียนสองไส้จะขาวไส้ตรงกลางขาวจับปุ๊บเนี่ยมันจะหลุดเลยหลุดเลยเราว่าไม่ต้องใช้มีดหรือมือไปจับเนี่ยจับฟ้ามปุ๊บจะหลุดเลยออกจากกันเลย
หวานค่ะอาจารย์
ครับอืม
เนื้อเนียนมาก
ครับ
โอ้โฮแบบว่ามันละเอียดมากเลยอาจารย์
ครับอันนี้คือทุเรียนปลาจีนนะฮะของแท้แล้วเราทุเรียนเราไม่ผ่านน้ำยา
อืม แล้วก็แห้งด้วย
ครับครับครับ
เหมือนที่อาจารย์พูดเลยนะคะ
ลักษณะของทุเรียนหมอนทองปราจีนบุรีนั้น เปลือกผลจะมีลักษณะบาง ผิวสีน้ำตาลถึงน้ำตาลเข้ม มีหนามถี่ ส่วนเนื้อทุเรียนจะมีความแห้ง ไม่แฉะ สีเหลือง หนา เส้นใยน้อย รสชาติหวานมัน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสำคัญของทุเรียนหมอนทองปราจีนบุรีนั่นเองค่ะ
พี่หอมคะถ้าพูดถึงพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรีค่ะถือว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการปลูกทุเรียนมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ถ้าจะพูดถึงพื้นที่เนี่ยโดยสภาพดินนี่เป็นหลักก็คือ ปราจีนบุรีเนี่ยอยู่ติดกับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ค่ะ
ในอดีตในสันนิษฐานว่าพื้นที่แถบนี้ก็คือเป็นการพังทลายของดินภูเขาลงมาก็จะมีทั้งลูกรังมีทั้งอินทรีย์วัตถุมีทั้งต่างอยู่นี่นะครับและสภาพดินก็คือเวลารดน้ำแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ขังไม่เปียกชื้นไม่แฉะสามารถที่จะควบคุมปริมาณน้ำในดินได้ง่ายเพราะฉะนั้นคุณภาพของทุเรียนที่เนี่ยคุณภาพดี
ถามถึงเรื่องของการส่งเสริมอะค่ะการปลูกพืชแบบ จี เอ พี เนี่ยที่นี่ให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะ
ทุเรียนแปลงนี้นะครับโดยเฉพาะตำบลไม้เค็ดเนี่ยเราก็จะตั้งเป็นทุเรียนแปลงใหญ่มีสมาชิกทั้งหมดเนี่ยประมาณเก้าสิบรายทุเรียนเนี่ยก็จะมีพื้นที่ประมาณพันกว่าไร่นะที่ทำเรื่องของมาตรฐานสินค้าเรื่องของ
ค่ะ
จี เอ พี เนี่ยส่วนนี้ก็ผ่านของ จี เอ พี แล้วก็ของ จี ไอ ไปแล้วนะครับในบางส่วนก็จะค่อยๆค่อยๆตามมาในส่วนของเกษตรกรรายอื่นโดยใช้ต้นแบบจากจากแปลงเนี่ยนะครับ
ก็คือส่งเสริมในเรื่องของเกษตร
อ่าครับ
จี เอ พี ด้วยแล้วก็สินค้า
ครับ
จี ไอ
ครับ
ได้ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
ถามถึงความสำคัญของการจดทะเบียนสินค้า จี ไอ หน่อยค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบระหว่าง จี ไอ กับ จี เอ พี เนี่ย จี ไอ มันหน้าตาเวลาเจอใครที่สวยก็จะสะดุด สะดุดใจสะดุดใจแล้วก็จำ ส่วน จี เอ พี นี่เปรียบเสมือน ทั้งตัวทั้งร่างกายทั้ง ทั้งเรื่องของสภาพแวดล้อมต่างๆ จี ไอ กับ จี เอ พี เนี่ยจริงๆจะต้องควบคู่กันไปถ้า จี เอ พี ดี จี ไอ ก็โอเค
อ๋อคือเป็นสิ่งที่ควบคู่กันนั่นเอง
ครับ ประมาณนี้ครับควบคู่กันไป
นะคะ เรื่องของการส่งเสริมการตลาดช่องทางอื่นๆเนี่ยที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ของปราจีนบุรีเนี่ยมันจะไม่มีโรงทุเรียน ก็จะเป็นลักษณะขายตรงขายออนไลน์บางสวนก็จะขายตรงกับดิวกับตลาดทางนนทบุรีทางตลาดไทยที่มาตัดมาจับมาจองไว้ตั้งแต่ต้นส่วนประเด็นที่เราสนับสนุนเรื่องตลาดเรื่องการประชาสัมพันธ์คือเรื่องของการจัดงานผสมเกสรทุเรียนให้มาผสมด้วยตัวเองแล้วก็จองต้นที่ตัวเองผสม เหมาเอาต้นนี้แล้วก็ส่วนเจ้าของเนี่ยจะดูแลรักษาให้จนไปกระทั่งตัดซึ่งเราก็ นำเอาเรื่องของเนี่ยมาเป็นการตลาดได้อีกประเด็นหนึ่งนะครับ
สช ห้าเก้าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด คือเครื่องหมายการันตีจากหมายเลขทะเบียนที่กระทรวงพาณิชย์ได้ประกาศขึ้นทะเบียนทุเรียนปราจีนบุรีเป็นสินค้าที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ได้เป็นอย่างดีจนเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนผู้นิยมบริโภคทุเรียนทั้งในด้านชื่อเสียงและคุณภาพค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลแม่เค็ดนะทางคือท้องถิ่นได้ดำเนินการคือรณรงค์นะฮะ แนวทางให้ปลูกทุเรียนนะครับจริงๆแล้วปลูกทุเรียนเพื่อเป็นพืชเศรษฐกิจของตำบลนะฮะได้จัดทำกลุ่มแล้วก็แนวทางที่เราจะดูแลในส่วนตรงนี้ก็คือ สนับสนุนกลุ่มได้จัดซื้อพันธุ์ต้นทุเรียนนะฮะแจกจ่ายให้กับทางพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับเราได้ตั้งกลุ่มให้กับกลุ่มแม่บ้านนะครับไปทำปุ๋ยชีวภาพเพื่อในในการดูแลรักษาต้นมีการเข้ามาบูรณาการในสวนแปลงใหญ่ๆของทุเรียนแปลงใหญ่แล้วก็ของแปลงทุเรียนต่างๆนะครับของจังหวัดปราจีนบุรีนะในส่วนตรงนี้
ถึงแม้จะไม่ใช่ศูนย์กลางในการผลิตและส่งออกนะคะแต่ด้วยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและรสชาติที่อร่อยหอมหวานนะคะทำให้ทุเรียนหมอนทองปราจีนบุรีแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายเลยค่ะและหากคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถเดินทางมาได้ที่จังหวัดปราจีนบุรีเลยค่ะจะได้รู้นะคะว่าทุเรียนหมอนทองปราจีนบุรีแห่งนี้จะอร่อยแค่ไหนและจะมีเสน่ห์แบบไหนนั่นเองค่ะนี่แหละค่ะตะวันออกสวรรค์แห่งผลไม้เมืองร้อนของดีอีกหนึ่งชนิดที่ชาวจังหวัดปราจีนบุรีอยากให้คุณผู้ชมมาลิ้มชิมรสค่ะ
ทุกท่านนะครับ สนใจที่อยากจะ ชิมทุเรียนหมอนทองปราจีนบุรีนะครับก็อยากจะเชิญชวนครับปราจีนบุรีมีอะไรหลายๆอย่างที่น่าเที่ยวน่าสนใจแล้วก็ อย่างน้อยๆอยากเชิญชวนให้มาชิมหมอนทองปราจีนบุรีครับผม